ไปตลาดไปหาดูว่าวันนี้มีอะไรทำให้ย่ากินบ้างนะ ไปดูมีแต่ผักทั้งนั้นเลย ตอนกลับเดี๋ยวเราจะแวะซื้อกัน มีแต่สวยๆ แล้วก็ถูกด้วย พอดีอยากกินปลาดุกก็เลยจะมาดูว่าที่ตลาดมีปลาดุกไหม มีพอดีเลย เพราะฉะนั้นเราก็เลยจะซื้อไปสี่ตัวนะคะ ทอดด้วยต้มด้วย แต่ว่าจะมาดูว่าได้ตัวใหญ่ไหม พอดีบอกเขาว่าไม่เอาตัวใหญ่มาก แต่ก็ยังได้ตัวใหญ่อยู่ดีนะคะปลาดุก เพราะมีแต่ไซส์ใหญ่ทั้งนั้น ถึงบ้านแล้วเราก็จะมาทำกิน ได้ลวกผักเพราะว่าผักถูกมาก มัดละ 10 บาท ก็เลยแวะซื้อมานิดหน่อย เราจะมาหาของไปทำป่นทำต้มนะคะ แต่ว่าเจอแต่ตะไคร้ค่ะ ใบมะกรูดหาไม่เจอนะคะ แล้วก็ได้พริก ของย่าเยอะค่ะ บ้านนี้ชอบของย่าเยอะมากนะคะ ก็เลยหาอะไรไม่ค่อยเจอ เราก็จะได้นิดหน่อยเพราะว่าผักเยอะนะคะ เพราะว่าชอบกินเนื้อย่างกันตอนดึกก็เลยซื้อมาไว้ อันนี้เราก็จะว่าจะต้มแต่ย่าบอกว่าอยากกินป่นลอยนะคะ เราก็เลยได้ทำป่นลอยกัน บ้านภาษาอีสานก็ป่นธรรมดานี่แหละค่ะ แต่ว่าถ้าเป็นภาคกลางก็จะเป็นป่นลอย เพราะเราทำเป็นตัว เราก็จะต้มน้ำค่ะ หยอดปลาร้า หยอดตะไคร้ ใส่พริก ใส่หอมนะคะ ที่เราเตรียมไว้ เราก็จะค้างน้ำมันไปด้วยนะคะ เพราะเราจะทอดต่อเลย จะได้ความไวนะ เพราะเราทำอยู่คนเดียว ต้มน้ำเดือดแล้วเราก็จะเอาปลาลง ปลาเราจะทำสองตัว ทอดสองตัว เพราะเราซื้อมาสี่ตัว ตัวใหญ่ เต็มกระทะพอดี เราก็จะมาทอดปลาต่อ ปลาเราก็ใส่แต่แป้งนะคะ แต่ว่าเราหมักไว้แล้ว หมักตามที่เราชอบได้เลย ขั้นตอนตอนเสร็จนะคะ หั่นหอม หั่นกระเทียมไว้ว่าจะโรย จะถ่ายไม่ทันนะคะ ถ่ายอยู่แต่ว่าไม่ได้กดอัด เสียดายมาก อันนี้เราก็จะทอด เราก็ทอดสองตัวเหมือนกันนะคะ ในจังหวะที่รอของต้มสุกปลาทอดได้ที่นะคะ เราก็ไปล้างจาน เกือบกลับมาพลิกไม่ทัน เกือบปลาไหม้นะคะ แต่พอดีที่กลับมาทันนะ ก็เหลืองพอดีเลย กรอบค่ะ ตอนนี้เริ่มกรอบแล้ว ก็จะคนนิดหน่อย ไม่คนแรงนะคะ เดี๋ยวปลาแตก ตอนนี้เราก็จะมาคนป่นของเราต่อ นิดเดียว แล้วก็จะมาเติมหอม เราจะไม่เอาลงทีแรกนะคะ เราจะเติมทีหลัง เพราะแฟนชอบกินหอมแบบกรุบๆ นะคะ พริกไม่ได้ตำนะคะ ใส่เป็นเม็ด คิดว่ามันจะเผ็ด ไม่เผ็ด เดี๋ยวเราจะได้เอาพริกป่นใส่ในรอบหลังนะคะ ปลาก็สุกแล้ว ตักปลาขึ้นเลย สวยมาก เหลืองพอดี กรอบ สองตัวเต็มจาน เราจะต้มผักต่อ ผักที่เราซื้อ ในระหว่างที่รอให้น้ำผักร้อน เราก็จะมาตักปลาขึ้นกัน แอบเติมน้ำนิดหน่อย ในระหว่างนี้เราก็จะเติมพริกป่นด้วย เพราะว่าไม่เผ็ด ใส่ทั้งพริกสดพริกแห้งก็ยังไม่เผ็ด เพราะว่าไม่ได้ตำนะคะ โอเค เราก็จะมาเอาผักลง น้ำเริ่มร้อน ใส่เกลือนิดหน่อย ลวกผัก ผัก 10 บาทนะคะ ได้เต็มกระทะเลย ผักสวยด้วย กรอบหวาน ปลาเราก็สุกแล้ว แล้วก็ตัก กลิ่นหอมมาก รสชาติเหมือนน้ำยาขนมจีนเลย แล้วก็ตักไปเรื่อยๆ ตักจนหมด แล้วก็จะรอผักสุก ลูกสาวก็จะเดินมาบอกว่า "ม้าต้มมาม่าให้หน่อย" กับข้าวเยอะแยะ ลูกสาวก็ยังกินต้มมาม่าเหมือนเดิม บ้านใครเป็นบ้าง ต้มมาม่า ใส่ไข่สองฟอง เสียดายลืมถ่ายตอนโรยกระเทียมกับโรยหอม ต้มมาม่าให้ลูกสาว เราก็จะมาตักผักขึ้น ผักเราก็สุกแล้ว ผักกาดดอกหวานมากค่ะช่วงนี้ ใส่เกลือนิดหน่อย เข้ากันพอดีเลย กินกับน้ำพริกอะไรก็อร่อย ลูกสาวคนโตค่ะ จะกินข้าวเย็นกันแบบนี้ทุกวัน มีแต่คนบอกว่าทอดปลาอร่อย ต้มก็อร่อย ถ้าได้ขนมจีนนี่ยิ่งอร่อย ขอบคุณที่รับชมนะคะ ขอบคุณค่ะ